ทำมันซื้อ
เขาจอดถึงเขาเลยวะ
เออ
จอดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมง
นั่งไม่ได้
จอดตั้งแต่
ต้องไปซื้อว่ะ
ของแม่นะ
แปะเลย เออแปะ
จอดตั้งแต่สิบเอ็ดโมง สภาพรถ
มันกินเยอะว่ะ
ย่อบ่
ดีว่ะ เออแล้ว
สวยแล้วค่ะ
ต้องไปซื้อว่ะ
แม่เอาไปบ่อนั้นนะ
เออ
ละแมน
เยอะเลย มันหนาพูดว่ะ
เออ
มันห่าง
มันตกเหมือนมือเด้มือนี้นะ
มันห่าง พูดไม่ได้นะเรา
หิมะตกทั้งวันนะครับ
นั่นแหละ
สภาพ เบิ่งคันนี่ โอ้ยมีออกต
ไปพูดเลย
อืม
เออ ไม้
โอ้โห รอบคันเลย อ้าย จอดไว้ สิบเอ็ดโมง ถึงสามทุ่ม สภาพรถ ก็จะอยู่สภาพนี้นะครับ กวาดไม่ออกเลยครับ
น้องเราชอบมันที่
อืม
มันห่างกัน
สิเมื่อใดบ่ในบัตรในเฮา
เราไม่รู้
ปัญหาคือเข้ารถได้ไหม <laughs> โอ้โห
ไปซื้อก็
ตกสุดยอดเลย ตกคักตกแน่หิมะก็ได้ ถ้าจะตกขนาดนี้นะ คน วันนี้ตกทั้งวันตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลย ยังไม่ส่างซาเลย บรรยากาศ อึมครึมมาก ขอบคุณนะคะ ผู้ติดตามรับชมคลิปนะจ๊ะ